สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้แล้วครับว่าผมเป็นใคร และเราฟังรายการอะไรนะ แต่ก็ขอพูดย้ำอีกทีนะครับว่าเช้านี้หรือวันนี้เนี่ย เราจะมา ฟังรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษนะครับ และผมก็คนเดิมเสียงเดิม แม้จะหน้าอาจจะเดี๋ยวเดิมบ้างไม่เดิมบ้างนะ เพราะว่าเราไม่เคยเห็นหน้าคุณก็ไม่รู้นะครับ ว่าผู้ฟังไม่รู้ว่าผมจริงๆแล้วหน้าตาเป็นอย่างไรนะ ก็เห็นในรูปถ้าเกิดดูใน YouTube นะครับ ก็ไปลอง follow ดูนะครับ วันนี้เนี่ย ผมอยากจะมีสาระกับเขาบ้างนะ เห็นอาจารย์อีก3ท่านเนี่ยเวลาในรายการเดียวกันเนี่ยนะครับเขา มีคอนเทนต์นะเกี่ยวกับ เรื่องนั้นเรื่องนี้บางท่านก็ให้เกี่ยวกับว่าศัพท์แสงอะไรที่ระบุชัดเจนบางท่านก็ให้ความรู้บางท่านก็เป็นแนวสร้างแรงจูงใจอะไรอย่างเงี้ยสำหรับผมเป็นอะไรที่เราเล่าไปเรื่อยๆนะวันนี้เลย อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับว่าขอให้มันมีอะไรที่มันแบบไม่ต้องเล่าอะไรไปเรื่อยๆเปื่อยๆได้ไหมอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ได้ นะ เดี๋ยวจัดให้แต่ก็ไม่มีใครคัดค้านอะไรมาที่ผมพูดเรื่องเกี่ยวกับตัวเองบ้างเรื่องต่างประเทศบ้างนะครับเพราะว่าเราอยากให้เห็นภาพไม่ได้จะมาอวดตัวเองว่าเก่งกาจหรือไปนู่นไปนั่นไปนี่ อะไรทั้งนั้นนะครับไม่มีนะครับก็อยากจะแชร์ประสบการณ์นะครับเนื่องจากผู้ดำเนินรายการก็มีอยู่คนเดียวนะครับผมไม่มีแขกรับเชิญเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่พูดกันมันก็ เป็นเรื่องที่อยู่รอบๆตัวผมนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงในเรื่องของว่าถ้าเกิด เราบุตรหลานหรือคนที่เรารู้จักเนี่ยเขาจะต้องไปสอบทดสอบภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเข้าเรียนหรือจะเป็นการเข้าทำงานเนี่ยการทดสอบไปทดสอบข้อสอบภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ มันมีแทบทุกที่เพื่อที่จะเอาไปผลไปวัด ว่า อยู่ในใบสมัครสอบหรือบริษัทที่เขาจะรับสมัครหรือโรงเรียนที่เราสอบเขาต้องการเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะว่าการติดต่องานในยุคสมัยใหม่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ go inter แล้วนะ มันไปในระดับนานาชาติแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาพูดแค่ภาษาไทยภาษาถิ่น อะไรอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ได้เราจะบอกว่าเราถนัด ภาษาจีนมากกว่าแต่ภาษาอังกฤษก็เป็นภาษาที่ใช้โดยทั่วไปนะครับก็เพราะฉะนั้นมันละเลยไม่ได้นะครับบริษัทหลายๆบริษัทโรงเรียนหลายๆโรงเรียนเนี่ยต้องการผลภาษาอังกฤษนะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาลองนึกถึง ตัวที่ผมเคยไปสมัครสอบนะครับ เพื่อที่จะไปเรียนต่อเนี่ยนะครับ ถึง 2 ครั้ง 2 ครานะครับ ในครั้งแรกที่ผมไปเรียนที่ออสเตรเลียก็สอบ IELTS นะครับ ก็ได้คะแนนเท่าไหร่ไม่บอกนะแต่ก็ไปเรียนได้แล้วกันนะ แล้วก็ครั้งที่ 2 ก็ไปสอบอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ เป็นจะไปที่เรียนที่อังกฤษใช่ไหมก็สอบมาก็ได้คะแนนอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ทั้งสองก็น่าพอใจแหละนะครับ พูดมากๆเดี๋ยวจะหาว่าโม้ โอเคนะครับ สอบ IELTS เนี่ยนะครับ มีนิยามสำหรับผมนะครับ เก่งไม่กลัวกลัวช้านะครับ ก็ข้อสอบเนี่ยรู้สึกจะมีอยู่ 4 part นะครับ ก็จะมี listening ก่อนนะครับ ตามด้วย reading writing จากนั้นภาคบ่ายคุณก็จะเจอกับทีเด็ดเลยนะครับ ก็คือ interview หรือ speaking นั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาโฟกัสในส่วนของการ speaking เนาะ นะครับ speaking เนี่ยมันแบ่ง ขอดูโพยนะจำไม่ค่อยได้นะมันเลือนลางนะครับ speaking เนี่ยมันแบ่งไปทั้งหมด topic นะมีหลายๆ part นะครับ แต่ part ที่1เนี่ยนะเป็น part เปิดตัวของเราที่จะคุยกับ examiners examiner ก็คือผู้ทดสอบเรานะครับ เราก็จะเปิดตัวพูดคุยกันนะครับ ทักทายอะไรเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะ record นะกด record ก็คือบันทึกเสียงเราเนี่ยนะครับ เพื่อจะเอาไว้ให้คะแนนในภายหลัง เพราะว่าอย่าลืมว่ามีผู้ที่ต่ออยู่ในคิวเนี่ยค่อนข้างพอสมควรนะครับ ในแต่ละการสอบแต่ละครั้งนะครับ ก็แต่ว่าก็มีหลาย ๆ ห้องนะครับ examiner ก็ไม่ได้มีแค่คนเดียวเนาะแต่ว่าเขาก็จะมาอาจจะร่วมฟังอันนี้ขั้นตอนนี้ผมไม่รู้นะ เพราะเราไม่ใช่กรรมการมาก่อนนะครับ ไม่ใช่เป็นผู้ทดสอบนะครับ แต่ว่าคำถามที่มาชุดแรกหรือ part แรกเนี่ยเป็นคำถามที่เรียกว่าแบบ warm up นั่นเองนะครับ มีความสำคัญยังไง เป็นการที่เราจะ แสดงถึงอะไรครับศักยภาพในการ speaking ของเราได้ง่ายที่สุด เนื่องจากว่าเขาจะถามอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเรานั่นเอง เป็นสิ่งที่ข้อมูลที่เราไม่จำเป็นจะต้องทำการบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีก็คือเรานึกดีๆ มีความมั่นใจนะครับ และโฟกัสกับคำถามนะครับคำถามที่มาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าอะไรครับ มันจะมีอยู่ประมาณ4 topic นะ ซึ่งอาจจะ random random ก็คือสุ่มมาว่า มันจะเป็นอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ topic แรกก็จะเป็นเรื่องของ work นะครับ work ก็คือเรื่องของการทำงานนะครับ work เนี่ยนะครับก็มีคำถาม ออกมาอย่างเช่นนะครับ where do you work แปลว่าอะไร แปลว่าคุณทำงานที่ไหน อ้าวแล้วผมเป็นนักเรียนอ่ะ ผมจะตอบว่าอะไรนะครับ คุณก็บอกว่าอะไรครับไม่ก็ไม่ได้ทำงานอะไร เพียงแต่ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่กำลังเป็นนักเรียนอยู่ study แล้วเราก็ค่อยค่อยโยกย้ายไป อย่าลืมนะครับในการสัมภาษณ์เนี่ยอย่าทำตัว negative นะครับ ทุกควรจะ positive กับคำถามนะครับ เจอคำถามที่ไม่เข้าทางเรา มันต้องพยายามหาได้นะครับ มันต้องพยายามซื้อเวลาเพื่อที่จะตอบคำถามเหล่านี้ได้ ซึ่งเดี๋ยวตรง advanced เนี่ย ถ้าเกิดเรามี อะไรที่เราสนใจนะครับ ลอง feedback กลับมาเดี๋ยวผมจะพูดขั้นต่อไปนะครับ วันนี้เรามีแค่10นาทีเราคงพูดไม่หมดนะครับคำถามก็ต่อมานะครับ เกี่ยวกับ work หรือ job เนี่ยนะครับ ก็ tell me about your job นะครับ tell me about your job ก็คืออะไร บอกมาสิว่างานคุณมันเกี่ยวกับอะไรแล้วผมอยากจะรู้นะ อย่างสมมติผมเป็นอาจารย์เนี่ย เราก็บอกเราสอนภาษาอังกฤษเนาะมันก็สอนนู่นนั่นนี่ไปคำตอบควรที่จะไม่ต้องเยินยาวมากนะครับ ควรจะมีข้อจำกัด ในการใช้เวลาด้วยนะครับ บางคนเนี่ยเหมือนพูดไปเรื่อยๆ พูดเก่งไงบางทีมันตายได้นะ ก็คือแบบว่ามันไปเรื่อยๆจริงๆ มันไม่มีจุดสิ้นสุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะ วางกรอบของ สิ่งที่เขาถามเนี่ยอย่าง เหมาะสมนะครับ ต่อมาก็ what is your job อะไรเงี้ยงานคุณคืออะไรนะครับ อีกอันหนึ่งที่เจอถ้าเกี่ยวกับคำถามเกี่ยวกับ อาชีพหรืองานเนี่ยนะครับก็คือ why do you choose that job นะครับ ทำไม เราถึง เลือก ทำงานนี้ชอบหรือเปล่า หรือว่าโดนบังคับ หรือว่าเงินมันดีบอกไปได้เลยนะครับ อย่าไปกลัวผิดถูกมากนะครับบางทีเราไม่ต้องตอบแบบเด็กดีก็ได้คำตอบแบบเด็กดีเนี่ยบางทีแบบว่า ชอบเพราะว่า อยากจะทำให้ เลี้ยงดูที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆเรามันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ การตอบแบบเด็กดีเนี่ยมันทำให้พูดไม่ได้มาก และมันน่าเบื่อนะครับเพราะฉะนั้นตอบอะไรที่เลือกคำตอบที่มันแบบน่าสนใจนะครับ ชูประเด็น ในเหตุผลของเราขึ้นมาให้ได้ ต่อมานะครับ ก็มีน่าสนใจนะ ถ้าผมมองก็คือ what was your first day like หมายความว่าอะไรหมายว่า วันแรกที่ไปทำงานเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยลองเล่าให้ผมฟังหน่อยอะไรเงี้ยมันตื่นเต้นมันเจอคนนั้นเจอคนนี้โดนอะไร ก็เล่าไปนะครับ ก็ถ้ามันมีหลาย ๆ เหตุการณ์จำกัดเหลือสักประมาณ 3 สูตรก็คือสูตร3เนี่ยแหละ ก็คือ 1 2 3 ก็ วันแรกไปก็ตื่นเต้นก็เล่าตื่นเต้นไป แล้วก็ไปเจอผู้ร่วมงานเจอเพื่อนแล้วก็กลายเป็นเพื่อนกันก็โอเค แล้วก็อันที่ 3 ก็อาจจะเป็น การได้ทำงานอะไรได้รับมอบหมายอะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ อาจจะมีเยอะแต่เอาแค่3ไม่ต้องยกมาทั้งกองทัพนะ ต่อมาอีกอันนึง อันนี้จะเข้าทางของถ้าเราเป็นนักศึกษาเราเป็นผู้เรียนนะครับ เราก็จะเป็นเรื่องของ study นะครับ study ก็แบบว่า what do you study คุณเรียนอะไรมาใช่ไหมเรียนอะไรมาก็ตอบไปเลยนะครับ เรียนอย่างผมเนี่ย English literature เรียนเรื่องเกมมาเล่าไปนะครับ แต่เกริ่นนิดเดียวไม่ต้องเยอะ เพราะมันมี อีกคำถามที่มันเป็นตัว key เยอะกว่านี้นะครับใน part หลังๆ ในส่วนของ section ต่อไปอะไรเงี้ยนะครับมันดูคำถามที่น่าสนใจนะ เช่นเราบอกแล้วว่าเราเรียนอันนี้นะครับเขาก็จะถามว่า do you like that subject นะ subject แปลว่าวิชานะเราชอบวิชานั้นวิชานี้หรือเปล่า ที่เราเรียนมาเงี้ยนะ อันไหนชอบก็บอกไปอันไหนไม่ชอบ อย่างผมเนี่ยไม่ชอบเรียนวรรณคดีผมไม่ชอบเชคสเปียร์นะเพราะว่ามันตีความยากอะไรก็เล่าไปนะเขาไม่ได้มานั่งกาว่าถ้าคุณไม่ชอบแล้วคุณเป็นคนไม่ดีมันไม่ใช่นะครับ ต่อมานะครับในเซตถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ home นะครับเรื่องของบ้านเราเนี่ยแหละ ที่บ้านเรานะครับว่าบ้านเราที่บ้านเนี่ย มีลักษณะแบบไหน มีใครอยู่ในครอบครัวก็ได้นะ Where is your home เนี่ยบ้านคุณอยู่ที่ไหน ผมอยู่ตรงนั้นคุณอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยก็ตอบไปนะครับDo you live in a house or a flat นะ flat ก็คือที่อยู่เหมือนอพาร์ตเมนต์นะชอบแบบไหนอยู่ตึกหรือว่าอยู่บ้านเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับHow many room นะอันนี้ก็เป็นคำถามง่ายๆ ตรงนี้ไม่ค่อยเจอ ถ้าว่าเจอแล้วมันง่ายมากนะคุณก็ถามเกี่ยวกับ สิ่งอะไรที่อยู่ในบ้านพ่อแม่เราชอบอยู่แบบไหนนะครับหรือว่า neighborhood นะครับ What is your neighborhood ก็รอบๆบ้านเขตเพื่อนบ้านเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะ neighbor แปลว่าเพื่อนบ้านนะครับ แต่ว่าสอนมาหลายปีแล้ว ผู้เรียนบางท่านอ่าน neighbor ไปเห็น neighbor นะซึ่งไม่ถูกนะครับและ ใน section สุดท้ายนะครับที่เขาอาจจะเลือกมา1ใน4ก็คือเรื่องของ hometown hometown ก็คือบ้านเกิดของเรานะครับไม่ใช่ที่ที่เราทำงานณปัจจุบันนะอย่างผมทำงานที่พิโลกในบ้านผมอยู่ที่นครสวรรค์เนี่ยเพราะฉะนั้นผมจะต้องพูด hometown คือบ้านเกิด นะอย่างเช่น ก็บ้านเกิดคุณอยู่ไหนแล้ว Where is your hometown? Do you like your hometown? อันที่ advanced ขึ้นมาก็ อะไรอ่ะ Has your hometown changed much since you were a child? เนี่ยอันนี้ผมจำได้ว่าผมเจอนะมันเปลี่ยนไปมากไหม นะครับว่า ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กมาจนถึงณปัจจุบันเนี่ย มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง นะผมก็เลือกอันนี้มันกว้าง คุณไม่ต้องไปเล่าทั้งหมดผมก็เลือกผมชอบดูหนังใช่ไหม ผมก็พูดด้วยว่า ตอนเด็กเนี่ยโรงหนังมันเป็นอีกแบบนึงนะที่ไม่ได้เป็น multiplex ตอนนี้พวกนี้มันไม่มีละตอนผมโตมันมีแต่โรงหนัง multiplex นะ 3-4 ที่อะไรก็ว่าไปก็ให้เหตุผลไปแบบนั้นแบบนี้คุณก็ compare ไปนะ compare ว่าเปรียบเทียบไปเนาะว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นะครับนี่ก็เป็น4 topic ที่มา ลำดับต้นๆที่เขาจะถามเราในช่วงแรกนะครับก็เป็นอะไรjob ใช่ไหม work study นะครับ2ก็คือ study นะครับ3ก็บ้านเรา home และ4ก็คือ home town นะครับเพราะฉะนั้นก่อนไปสอบ คุณต้องรู้ว่าตัวคุณ คืออะไรมาจากไหนก่อนนะครับเพราะนี่คือสิ่งที่เขาจะถามเรานะครับแล้วตอบด้วยความมั่นใจตอบอย่างมีสติอย่าพูดให้มันน้ำท่วมทุ่งนะครับและข้อต่อๆไปที่จะยากกว่าสติคุณก็จะค่อยๆมาเรื่อยๆครับโอเคครับวันนี้หวังว่าเรื่องที่พูดถึงก็คงมีประโยชน์นะครับอาจจะไม่สนุกอะไรมากมายแต่ก็ มันก็ช่วยเราได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ